สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เราได้ขึ้นบ้านหลังน้อยกันนะคะ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาทำการเซ่นไหว้นะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็อ่าบอกแล้วก็เข้าอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณอ่าพ่อพระแม่พระใจดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะอ่าคุณพ่อสุวิทย์คุณแม่เพ็ญนภามากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาคะแนนนะคะ เพื่อช่วยอ่าสร้างบ้านหลังน้อยให้กับอ่าครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ ให้เด็กๆได้มีที่หลับที่นอนนะที่พักอาศัยนะคะ วันนี้ก็ อ่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ อ่าคุณปู่คุณย่าคุณทวดนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มา อ่าส่ง อ่ามา อ่าร่วมยินดีนะคะ ขึ้นบ้านใหม่หลังน้อยในวันนี้นะคะ ก็เป็นพิธีแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะเซ่นไหว้บอกแล้วก็อ่าเข้าอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นพิธีแบบเรียบๆง่าย ๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อสุวิทย์คุณแม่เพ็ญนภามากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ ให้ได้มีบ้านหลังน้อยๆนะคะ ไว้พักอยู่อาศัยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ดีใจนะคะ นี่นะคะเพื่อตาผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็อ่ากราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ปลาเปื่อยก็หัก
ท่านเมตตานะคะ อืม
เอามือกิน
นะ อันนี้ก็จะ อืม ขนของเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยว
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่เมตตานะคะ พังสร้อยเพชรนะคะเมตตาแม่ควานพ่อควานของพังสร้อยเพชรนะคะ ให้ได้บ้านหลังน้อยๆนะคะ อยู่กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังขนของเข้านะคะกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะ นะคะเดี๋ยวให้ แม่ควานกับพ่อควานเดินเข้าก่อนนะคะ ตามประเพณีเนาะนะคะ โอเคขนกระเป๋าเข้านะคะ ขนกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้านะคะตามธรรมเนียมเนาะตามประเพณีนะคะ แล้วก็ ขนหมอนขนที่นอนเข้าตามนะคะแล้วก็เข้าไปเซ่นอยู่ข้างในนะคะ ดีใจด้วยนะคะดีใจกับสร้อยเพชรนะคะพ่อปุ้ยลุงหนุ่ยด้วยนะคะ นะคะที่นอนนะคะแม่ควานยายทองคูณก็มาร่วมยินดีนะคะตอนนี้แม่ควาน ยายทองคูณไลฟ์ให้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเข้าไปเต็มหมดแล้วนะ <laughs> เข้าไปเต็มแล้วนะคะเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในเนาะนะคะ โอเคนะคะ ลูกๆหลานๆเต็มบ้านเลยนะคะ ไม่ได้บอกใครนะคะ บอกแค่ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็มาเส้นพิธีร่วมกันนะคะ มาก็เส้นเสร็จก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ทำพิธีแบบเรียบง่ายนะคะ ทำพิธีแบบเรียบง่ายนะคะ
มุดจุเริ่มเนี่ยมุดจุเลย
มุดอยู่เนี่ยมุดอยู่
มุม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 ไหนให้มุมไหนกันนะเออมุมไหน
มองกระตัง
โอ้พี่เนมาท่านนะน่ะ
ลิ้นมาทางนี้เร็ว
อ๋อ
ลิ้นมาทางนี้
โอเค นะคะ นะคะ แคบหน่อยนะคะ แคบหน่อยนะคะ จะดูเอ่อจะไม่ไม่ครบทุกคนนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตไปนั่งนะคะ
ก็เนี่ย
ไหนนมอยู่ไหนไหน
มองก่อนมองกล้อง
เออไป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 เอา ไหนอยู่ตรงไหน
ระวังแตะ เอาไหมอุ้มเนี่ยเนี่ยเอาไหม เอ๊ะธรรมดาเลย
เต็มท้องเลย
เปิดน้ำน้ำ
ไม่ไง ผ่านมานี่แล้วมานี่
เออโรเมื่อกี้ไหนเว้ยโจเออ
ตามแน่เอ้ยคนเจ้าสองทุ่มแน่
เออเออทำอะไรทำไม่ได้
ใส่
ว่าเราตลอด
เฮ้ยตัวเนี่ย
เออ เจ้า
เฮ้ยมาตั้งแต่
มาเด้อ
นี่มาทางแม่
เอาไหม
ว่า
เอาเจ้าลูก
ไอ้ตัวใส่ตัวแน่เฮ้ยแน่
การการ
แน่แน่ต้องแน่แน่
การเออเจ้า
ไอ้ความไม่ตั้งแน่แน่ก็เจ้าต้องทุ่มแน่
เออ
เออ
เออมาเด้อ
ไม่ลงเออเต่าลงแก้วก็เราแน่กระเด้วแน่ ก็หนานะ แน่ก็เจ้าต้องทุ่มแน่แน่แน่จะความไม่ตั้งแน่
อะไรด้วยนะเออคุณดูทำไมแล้วคุณดูทำไมแล้วจบอะไรเจ้า
เออ
เออจ้าจ้าเด้อ จ้า
จ้า
เจ้า
มือไปแค่นี้เนาะ
ว่าจะจ้าลง
เออเตะเตะมือ
เออเราดูทำไมจบอะไรเจ้าเนาะ
เจ้ากับยามือแค่นั้นเนาะ
เจ้า
ได้
ทุกแนวไหน ไปเกิน
ลองแก้วก็ลองแน่เด้อแน่เจ้าเด้อแน่
แก้วแก้วห้องกันจ้าเอ้ย
จ่าจังหวัดเออ ไปเออ
เจ้าเอ้ย
จ่าเออเออมาจ้า
แม่
ละ
แม่เฮ้ย
ได้เลขรางวัลที่หนึ่งเด้อตาคนนี้กันจ้าอันลำชาโดเวียแน่เลยเนี่ย
วันที่หนึ่งที่สอง
เออ วันที่หนึ่งวันที่สอง
ยัง
ไปไฟราลังการ
โม แล้วใส่เราช่วงอันนี้เนาะไฟดงไฟดับ
เดี๋ยวไฟราลังการ
เออ
มาโนบุญเจ้า
โอดูให้ให้ว
ของแท้ไอ้นี่เนาะอย่างนี้แหละ
โอดูให้ให้วันแน่เนี่ยว่าเองเนาะ
แม่
เออเอาเขาถอดพื้นให้ออนอนุ
มันกินแม่ดุงให้แม่ดิ้งมัวเออโอ้ยมันนะจัว อย่างอย่างกีดอย่างตัก
โอเค
แก
เออ
เออ
อะไรก็สองไห้โมไห้
ตั้งตัวเนี้ยพี่เจ๊
เออไงแน่บุญกวนจงให้ไงแน่ ยายทวด เป็นคนฉลาดละคนฉลาดเหรอ
นั่นแน่
ไว้ไว้จับละคนฉลาดแล้วมันเอา
อ้าวโอ้
กวนจงกวนจงอย่าปลาเด้อกวนจง
โอ้เขายึดตัวละก้อนดีเลย
แปดร้อยแปดร้อย
เดี๋ยวไล่
เออ ที่ก่อนเจ้าบุญอ่อนเดินเลยเด็กเนาะยายทวด
แล้วเราเนอะ
ดงว่าทุก
ละ
บุญดุงทำไมแล้วอันบุญกวนโตเด้อจะเน่ บุญเฮ้ยบุญดุงทำไมล่ะเด้
เออ
ไม่เลยไม่เลย
ทำไมแล้วกันจะไงจะเงินอันนี้
อืมนั่น
เฮ้ยมัด มัดกระหม่อมใส่ใส่กัน
แม่มาก็โม่เล่นนะ
วันที่หนึ่งที่สองจะลาเอ้ยไกลคุณนะ
ไอ้จุว่านะของบุญเสน่ห์แรงใจจนเน่านึกถึงแล้ว
มาสั่งนะก่อนเจ้า
ลูกหลานเนาะ
อยู่กรอบ
สั่งเลยยาย
ยังทำไปแล้ว
วิวเลยพวกพี่เฮ้ยโอ้แม่ โอ้แม่ปัญญา
แม่ก็เสียหัว
มุนจะบ่อยป่วยป่วยป่า เลย
ไม่สักตัง
มุนเลย
ตังมาตุยตัง
โอ้แต่เด็กก็รู้ว่าว่าก็เจ้ามันดิ้งโว้
เด้อ
แต่ฉันเท่าโว้มาเกิด
มุกเท้ามุกเท้าเน่าเกิดมื่นเด้ออันเจ้า
เอออ่อนเท่าแล้วเท่า
เออ
เออหมื่นเซนล้านมัน
โอ้ ร้อยล้านเลยเร็วเว้ย
น่ะคือหักอันเจ้า
ร้อยล้านเลยเออว่าที่นี่ทำไมเนี่ยว่ากูว่าแง่น้องเด้อน้องพุทธปะพุทธเย็นห้อยดูด้วย
เอ๊ะดูไอ้อันเพิ่มแล้ว
ด้วยอย่างนี้ก็
อยู่มากับตู้ที่
เออมาพุทธปะเย็นน้อง
มีแต่ความสุขความเจริญ
เออแข็งแรงแข็งแรง เออแม่ไม่เลยบุญตัวไปจะตัวไปเยอะแล้วว่ากูว่า
เอาเลย
จุกลาบก็ไปคุยได้คุยเยอะเนาะ
อะไรกันอะไรก็ว่าว่ากับแก้วตัวไม่
บุญสบายเราแม่เนาะ เรื่อยเรื่อยเงี้ยเงี้ย
แสนก่อนบุญแสน
ล้าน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 
ป้าไม่ได้
แน่นานเนาะ
เนาะอย่ากลัวนะ
ก็ได้ทั้งสอดเครื่อง
ยากลัว
รอมานานเลย โบราณตะกี้เลยก่อนโว้ยจะโว้ก็ได้
จะกลัวอะไรประมาณ
โยนแล้วทำเนี่ย
เอาละเบิกเลยเนาะแต่ได้มาเป็นยาแล้ว
ยามตักปีใหม่ก็อันนี้
โอ้ย
โอ้ยแม่แม่แม่ว่าไม่ตั้งลูกยาลีลูก
ขอบคุณนะ
คอยยาเดินห้าไม่เบยเนี่ย
ตัว
เออลายไม่เบยเลยเนี่ยเออเลยเลยนะก็เอาบุญโซกันฉันสองเออฉันเดียวย่องเนี่ย
เออมาได้
ความสุข
แม่
เออ
อย่าได้
วันนี้ก่อนวันนี้แม่มาก็ช่วยกันแล้ว
โอ้นั่ง ด้วยบุญก่อนดูเดิน
เออตอนนี้ก็อันบุญก่อนลูกเด้อบุญทุกสมัยแล้ว
อาเจียนก่อนก่อนบุญก่อน
ช่วยกันบุญก่อน
ช่วยกันมือก่อน
พัดลมก็พอพัดลมไปเอาเอาไปไปพอ
แสนล้านหมื่นล้านหนู
แสนล้านหมื่นล้าน
มือละ
พันล้าน
ขอบคุณเซียนมะม่วงยาเนาะตอนนี้
ไม่บุญเจ้าบุญส่งอะไรเนาะ
การบุญกับมุกบุญจาไม่เข้าบุญ
เออวันเจ้าบุญเจ้าไม่ก็บุญเจ้าหนึ่งเนาะ
อันก่อนเจ้าอัดไม่เข้าก็อัดก่อนเจ้า
เออ
ก็กีฬา
เส้นปลาปลาด้านมนุ
ร้อยล้านพันล้าน
มาดิอ่อดิ ดึงบัวน้ำ
เนี่ยก็โอนกันเนี่ยมาลองปอเลย
คือก็ไม่ได้
นั่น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 
มาวางคำบึ้งแก้เลยเนาะ
ไปว่าคุณแกเนี่ยทำมาจำกับ
แกเวลานี้เรา ทำแกความโลภ
เวลาอยู่กับลุงอาณาเป็ดมือหน้ามือเป็ดมือเป็ด
เออ ทำว่าอาตีน้อย
น้อย ก็คือทำไม ทำในกับคนแรงเรา นี่นะคะ ของเขาอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อสุวิทย์คุณแม่เพ็ญนภามาก ๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ครอบครัวพังสร้อยเพชรได้มีบ้านหลังน้อยๆนะคะ ไว้อ่าหลบฝนนะคะ วันนี้ก็อ่าได้เลิกงามยามดีขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อด้วยนะคะ วันนี้อ่าครอบครัวพังสร้อยเพชรก็จะขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อสุวิทย์กับคุณแม่เพ็ญนภามากๆเลยนะคะ ที่สร้างบ้านหลังน้อยให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชรของเรานะคะพวกเราก็กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะด้วยความรักความเมตตานะคะกราบขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ที่พักที่อยู่อาศัยนะคะเติมคะแนนให้เราได้มีบ้านหลังน้อยนะคะ เพื่อที่จะหลบฝนนะคะแทนกระท่อมหลังเก่านะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บด้วย
ดาวมัน
ค่ะวันนี้สร้อยเพชรก็จะมาขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ เอามาขึ้นบ้านหลังใหม่ให้กับอ่า นุ้ยแล้วก็ปุ้ยนะคะ วันนี้สร้อยเพชรดีใจนะคะ คุณพ่อก็พาน้องมาด้วยนะคะอ่ามาเจิมให้นะคะ โอ้เจิมนะคะ เจิมหลังคาเจิมบ้านให้นะคะ อ่านะคะ เจิมให้แล้วนะคะ อ่าให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อ่าดูสึกแปลกๆนะคะ โอ้ยจับหลังคานะคะ อ่านะคะ เจิมบ้านให้ อ่าเจิมบ้านให้แล้วนะคะ โอ้โชคดีนะคะ วันนี้สร้อยเพชรมาเจิมบ้านให้นะคะ ขอให้พ่อกับแม่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อ่าค้ำคูณนะคะ โอ้นะคะ เก่งมากนะคะสร้อยเพชรนะคะ <laughs> เจิมบ้านให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้เราโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะคิดหวังสิ่งใดก็อ่า สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะโอ้ยนะคะ อ่าน่ารักมากๆเลยนะคะ อ่าสร้อยเพชรมาขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะ วันนี้ อ่ามาเจิมบ้านให้แม่กับพ่อนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ให้มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เข้ามาอยู่เป็นกำลังใจเยอะๆนะคะ รวมถึงมาอยู่เป็นกำลังใจให้สร้อยเพชรด้วยนะคะ วันนี้อ่าก็ขึ้นบ้านใหม่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะขอบคุณค่ะสวยๆแล้ว โอ้นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ามาเจิมบ้านหลังใหม่ให้ด้วยนะคะ วันนี้
พลอยจับตังค์ให้พี่พลอย
โอเคค่ะ
พลอยไม่ให้ตังค์เลยเลยเลย
โอ้น้องวินจะให้ตังค์พี่พลอยนะคะ อ่า ให้รางวัลนะคะ อ่าน่ารักอ่ะหอมแก้มจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บวินด้วยโอ้ยนะคะ จุ๊บแล้วนะคะ
อ่าเก็บมาเก็บมา
อ่าจุ๊บน้องวินด้วยนะคะ โอ้ได้ติปด้วยนะคะ โอ้ยหล่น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  อ่าหล่นนะคะ โอ้ได้แล้วนะคะอ่ะจุ๊บน้องอีก จุ๊บน้องอีกนะ เออนะคะ
หอมแก้มหอมแก้มหน่อย หอมแก้ม
อ่ะหอมแก้มน้องค่ะ
หอมแก้มเนาะ
โอ้ บอกว่าเรียนเก่งๆนะ อย่าดื้อนะน้องวิน อย่าเจ็บอย่าไข้นะ โอ้นะคะพี่สร้อยเพชรนะคะ
กันเล
อ่าพี่สร้อยเพชรนะคะอวยพรให้น้องวินนะคะเคาะหัวนะคะเบาๆนะคะ
ย
อ่านะคะ วันนี้มายินดีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
คนไหนกันล่ะ
อ่าพ่อควานแม่ควานนะคะ
ตัวใหญ่
ได้บ้านหลังน้อยๆนะคะ เพื่อพักที่อยู่อาศัยนะคะ
เริ่มมาเด้อ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่บ้านนะคะ เอานะคะ อ่าไปบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ แทนกระท่อม